ถ้าหากว่าคุณรู้สึกอ่อนล้าขาดพลังกายพลังใจ รู้สึกไม่ค่อยมีความหวังอะไรดีๆเส้นทางชีวิต ขลุขระเหลือเกิน มีพลังที่ไม่ดีหรือถึงขนาดเป็นพลังแห่งความชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาบั่นทอนตัวคุณ คุณยังคิดที่จะหาทางออกไหม ถ้าอยากหาทางออกเนี่ยในฐานะที่เป็น เอฟ ซี กัน ที่สำคัญเบื้องต้นเลยแล้วทุกคนที่มีปัญหาอย่างที่ผมกล่าวเนี่ยสามารถทำได้ นั่นคือ ฝึกเรียนสมาธิ ทำสมาธิ ตั้งสติ หาทางกำจัดอารมณ์ที่เป็นสิ่งไม่ดีออกไปจาก ตัวเรา คุณเพิ่มพลังจิตให้กับตัวคุณ แล้วพลังจิตจะกลายเป็นพลังกายครับแต่การเรียนสมาธินั้นต้องมีอาจารย์ที่ดีเรียนด้วยวิธีที่ถูกต้อง อย่าเริ่มต้นด้วยการวิปัสสนานะครับอันนี้ผมเรียนมาจากอาจารย์ท่านระวังมากเลย ให้คุณเริ่มต้นด้วยการเรียนสมาธิเบื้องต้นที่เรียกว่าสัมมาสมาธิ ถ้าเริ่มต้นด้วยวิปัสสนาเดี๋ยวคุณรับไม่ได้ สติปัญญาจะหายหรืออาจจะวิปลาสไปเลย แนวทางที่สองซึ่งคุณจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองนะครับไม่ใช่การตัดสินใจหรือความรับผิดชอบของผม ผมเพียงแนะนำในทางวิชาการ ว่าถ้าคุณเชื่อในสายมูในพลังของพระเครื่องเครื่องรางของขลัง ก็จะมีให้คุณเลือกสรร ในสิ่งที่นำไปบูชาและเพิ่มพลังใจพลังกายให้กับคุณ วันนี้ขอแนะนำ เหรียญเสือเผ่น คติเตือนใจสำหรับผู้ที่บูชาพระเครื่องคือจะต้องบำเพ็ญตนเป็นความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล ทำในสิ่งที่ดีและถ้าทำสมาธิควบคู่ไปด้วย เชื่อมั่นว่าจะเห็นแสงสว่างครับ เหรียญเสือเผ่นเพิ่มพลังให้กับทุกท่านเป็นของหลวงพ่อจรัสอธิปุญโญแห่งวัดฤาษีนุจจรัสวงศารามสระบุรี หลวงพ่อพระครูจรัสอธิปุญโญดำรงขันระหว่าง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านเคยรับราชการเป็นทหารเป็นตำรวจสันติบาลก่อนที่จะมาบวชและเข้าสู่วิถีทางแห่งความเป็นพระผู้มีอาคมขลังเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้มีศรัทธา เหรียญเสือเผ่นรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง รุ่นที่หนึ่งมีการปลุกเสกเมื่อ สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า โดย พระครูหลวงพ่อจรัสเอง และยังมีพระอาจารย์มีชื่อเสียงคือหลวงพ่อพริ้งวัดโกงธนูลพบุรี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรี และหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ลพบุรี ด้านหลังของเหรียญ รุ่นที่หนึ่ง เสือเผ่น มีความเข้มขลังในท่วงที ซึ่งหวังว่า จะเป็นสัญลักษณ์แห่งการเพิ่มพลัง ให้กับผู้ที่บูชา ด้านหลังของเหรียญรุ่นที่สอง ก็เป็นเสือเผ่นเช่นเดียวกัน แต่มีพิธีที่ได้ฤกษ์เสาห้าเพิ่มความเข้มขลัง แน่นอนท่านที่เกิดปีขาน ก็เป็นสัญลักษณ์ของปีขานคือเสือ เหมาะสำหรับท่านที่จะนำไปไว้บูชา แล้วตามเกณฑ์โหราศาสตร์ เหรียญเสือนี้เหมาะสำหรับท่านที่เกิดปีม้า ปีมะเมีย และเกิดปีจอ ก็ยัง มีความเหมาะสมที่จะนำไปบูชาด้วยเช่นเดียวกัน